สวัสดีครับผมช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ เมื่อนี้ปู่ตาก็มาแล้วนะครับคืนนี้ซีเด็ดซ้ำได้นะครับผมมาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับเด้อสิเดียวผ่านคลิปจากทางช่องนะครับไปฟังกันครับ
ตีบ่เคยกินจังไดตี
แม่ครู่ข้าไปกินแล้วป่ะสัน
ติดใจเลย
อาแต่ผู้สาวเหรอปู
สาวเสือไปหนักหน่อย
สาวเสือลูกนาคหน่อยเพิ่นปูบ่เอาเด้อปูลึงหนาแล้ว เอาปูมือนี้มีแต่กับแก้มมื้อนี้ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สาธุสาธุสาธุอัญเชิญปู่ตาปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองมีลูกหลานนำ อาหารกับแกล้มแนวปูมักเอามากินเบิ่งดูมื้อนี้กินคักๆดูทั้งหัวหมู ทั้งปลาแซลมอนเด้อกินเหล่นเนาะ
ครับ
เพิ่งกับแกล้มปูมีเพียบตามคำขอ เอาให้ลูกหลานโชคหมานเด้อปูบ่แม่นธรรมดาเด้อ
จัดชุดใหญ่ให้ปูเลย
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่เอานิมนต์เด้อปู่ตาเด้อปู่ตาปู่ภูมิ อัญเชิญอัญเชิญลูกหลานหาถวายแล้วป่านให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานปูปังปังเฮงเฮงตรงตรงๆเลยหัวนะ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวขอปู่ตารับขันปู่เด้อนิมนต์
เออมา เมื่อพอเรารับให้เราแล้วลูกเด้อ เออมาเขาเรื่อง วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮัลโหลฮัลโหล
วันที่หกปู
ฮัลโหล
เราพูดเรื่องเลย
ฮัลโหลอ้าวพ่อฮัลโหลเนาะ ฮัลโหล เอาปลาแซลมอนมาส่งด่วน ครับเนาะ เอาปลาแซลมอนมาส่งด่วนคุณได้ท่านสมัยเนาะอีพ่อ หนึ่งถาด
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยไม่ได้ยินเหรอ พ่อไม่ให้ติ๊บนะ ขนาดอย่างนี้ว่าติ๊บรับเร็วป่านนะ โอ้ยทำไมใช้ภาษาวัยรุ่นเนาะอีพ่อว่าจัง มาเข้มเต็มร้อยร้ายเหมือนโอ้ มาแทบแทบ
จ้ะ
อันเขียวเขียวเป๊ะอีกแล้วกาปู กาปูผู้ แทบอย่าบอกใครเอาน้ำได้อยู่นะ มาแทบค่ะ อืม จักเขียนชื่อว่าจังไรหรอกมังงองมังแง่ อ่านว่าออกหรอก แต่ว่ามันสีเขียวเขียว ชนแก้วชนแก้วแป้งแป้งคนนี้ชนแก้วจู้ ออกดังเฮ้ง เฮ้ง ปูพุ่มเขากินจังไรวะจ้ะ พ่อกันแกงเนาะ พ่อกันแกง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 เอออันนี้มันแค่สีเขียวเขียวพอ กินไงต้มเลยปูพุ่ม ออกดังมาเฮ้งมา มันเองยังคือหินคือผักกาดหินแท้
วาซาบิปู
วาซา
เขาเรียกว่าอืมเขาเรียกว่าอาปาชาบิอืม
วาซาบิ
ว่า
จ้า
วาซาบิ
วาชาบิ ว่ามันป่าบิ วาชาบิอันนั้นเขียวเขียวใบนี้มาไทยกินออกดังเฮ้งหวานป้าที่ เข้าเป็นหวานทันที
กินแห้งอีหลีปู
เอ้ยเสียหายมาหาแห้งร่องจากข้างเรื่องมือแรก บ่เอาหรอกพอว่าจังปวดหัวว่า
ของดิบบ่แตะปู่
อ้าวจะมาหาตัวอะไร ผู้ไหนว่าผู้ไหนว่า หาว่าหาว่าหลายเด้อ คือไหมปากไหล กินจักโบกร่องเบิ่งได้มันว่าเอาหรอกเนาะ ไปกินพ่อกับว่ากินคือกัน ไปพอว่าได้โบกนี่ระบาดที่ท้อว่ะ มาคักพอคักเกินแท้ว่ะท่าน
ลูกขึ้นเต้นเลย
เดี๋ยวเห็นผู้ใดงามหมดแหม อ๋อว่าชื่อแรกกะตีเขาคือรักเท้าถือกระได
อืม
มาแหล่มาดำ อีนั่งเลยว่าค่ะ ได้โบกนึงเริ่มหวานเราได้ โบกที่ของหวาน จักไผ่เป็นไผ่เราหวาน อีนั่งแหล่แหล่ดำดำมาคือขาว โอ้ยว่าใจแท้ มือแนวบังตาเนาะเพราะว่ากินอันนี้เราตาแก้งตาใสเนาะ ว่าใจแท้ผู้ใดว่าร่องกินร่องเบิ่งเลยว่า กินแล้วสิเห็นหุ่นทันที เห็นคนผู้หายเป็นคนงามทันทีแล้ว ผู้ใดได้เมียผู้หายอย่าลืมอย่าลืม กินเหมือนพ่อกินนั่นแหละเดี๋ยวจะตาสว่าง จะว่าเด้อพอกินเท่าไรแค่เห็นว่าผู้หายมันกินอยู่บ้านว่าได้ อันกินนอกบ้านมันก็ไข่อยู่ เอวเป็นเอวได้ทั้งนอกเราพอว่าท่าน มันว่าคืออีอยู่บ้านได้เป๋เป๋อยู่เนี่ยเฮ้ยจังไรมันกับพ่อจอยได้กินเท่าไรแค่คือหนักว่าท่านว่าโอ้ยจากมันว่าขวนเขาจังมันดูถูกเขาเนาะ แต่กินกับว่าตายงอนเขานั่นแหละ หันตาร้ายมากคุณนะออกไปนอกบ้าน ไปหา ผู้สาวงามงามอาหารฟังเพลงเพราะๆคนไหน เออเสียเด็กเหมือนจะไปเรื่องว่ารุ่นพ่อกับเสียเด็กคือกันนะ มาทางไปเห็นแรงๆดำๆมาที่แรงนะ เบิ่งไปว่างมาห้อนหาทุ่มหกทุ่มละขาวขึ้นขาวขึ้น มาเป็นตานายไปหนามาเป็นตาหยามแค่พอวาง อีร่างกองกอยอยู่ท่านพอกูจัดให้ปูแล้วว่าต้องออกไปข้างนอกว่าท่าน เออไปว่าได้พ่อรถที่ต่ำว่าท่าน ได้ไปขึ้นรถผิดกับพ่อแห้งแล้วได้มึง
เดี๋ยวมันจะขึ้นขั้นผิดปู
อ้าแต่ว่ามันรถจากของเราสีแดงๆมานะ เบิ้งไปเบิ้งมาเอากุญแจเสียบกับว่าเขา มันเป็นยังคือเสียบว่าเขาบาดใจแค่ห้ามาหอดบานมันจอดเธอเลยลูกเนี่ย ขันแดงๆนั่นน่ะโอ้ยว่าหนาพ่อบอกมาสั่งเลย มาเฮ็ดจังผ่าน บ้าคือเขา น้ำใช้ใช้มันใจจริงอีหลีเลย ตีแล้วมันขัดมันคือเลย เดินมาเทียงเลยแหม บ้าคือเขา งานกับว่าคอยอยากตรงปานใดเลยต้องมีคนจับ เออว่าคือเท่เท่เท่หรือว่าไง เออตรงว่าได้เด้อบาดใช้แค่ว่ามันงูร้อนนะ พ่อกับท่องท้าเท่ถ่ายเท่คือว่าเออมาเข้มว่า มาหอดบ้านทางไหนละทางเขาทางออก แม่จะขึ้นรถนังหลงขั้นนังวะ อ๋อขั้นอันอันเมื่อโมงน่ะขี่ไปแต่ว่าสิขี่ขั้นแดงว่า
อืม
ขั้นแดงแบบนั้นของเขาว่ามันของกับของ ถ้ามาหอดบ้านจอดที่นี่อยู่เนี่ยยิ้มไทยเออ ขั้นมันแบบเสียเอกก็มาหาเฮงถือจับเลย เขาเห็นโตไร แต่พอเขาว่าเห็นโตไร เขาก็ได้จับพอพอได้สบายมือ มาหอดบ้านเฉยกันยังวะ เห็นรถเจ้าของยืมเป็นใช่ลูกเอาหามึงเอ้ยกูว่ามันรถเจ้าของจอดอยู่คุณมาได้แค่จอดอยู่บ้านกันนะวะ แต่ว่ามึงนี่คือถือว่าขี่ออกไป เต็มที่ไปเลยมึง บ้านที่เขาเป็นถาดเป็นถาดที่ต้องได้สิกินเหลือหวานว้ายว่าขักมากเลย มามวนไปหนาใช่ไหมหวานเนี่ยอีนั่งนั่งมาชนแก้วเลยมึงเนี่ย ชนแก้วยังพอน้ำบักพร้าว น้ำใสๆมาหูจักไหมอีรักก็ก่อยต้องชนน้ำมือมีนะ มีหลายแก้วด้วย มีกี่ขวดพ่อมีกี่ขวดพ่อบอกว่าเอามาหนึ่งโหลทำไมเอามาน้อยจัง
เอามาเครื่องโหลเจ๊อะไรจ้าเครื่องโหลปู
พักแล้ว มาถือเหลือบอระบาดจะกินไปกินมา
ลูกสิเมียบ้านบ่ปู่
อืม อีนั่งรักเราหามหัวมาขึ้นร้าย
สิว่าหลงรถ
เขาถือว่าเป็นบ้าร้ายหามหัวดังอย่าง
ลูกสิว่าหลงรถที่ปู
ไม่ หลงว่าได้เลยขี่รถแดงพ่อไปว่าได้ร้าย เออไม่เปิดจะสักว่าขาดดังเดียวหูจักว่า ขาดเช้าสวย
แม่หนักหน่อยก็เสือกอยู่หรอปู
ไอ้มึงมันลูกกันแล้วแล้ว เห็นหนักคู่มือจนแข้งแล้ว มันเห็นอยู่แล้วมันก็แช่งอยู่ได้เห็นแต่ของเก่าก็ได้ เออเห็นใจแล้วเด้อผู้ใดก็ได้
เอาตรงๆวันนี้ปูสามตัวตรง
เออผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียก็เห็นใจผัวแล้วขอให้เปิดหูเปิดตาแล้ว มาเป็นจังทัน
ๆเขา
แปลว่าฉันนี่นั่งกองกอยกับเปิดหูเปิดตาให้บักเสียเอกมาหางให้ออกไปข้างนอกบ้านจักเสียนั่นหรอก เออพอแล้วไปหางูคนไหนเด้อวะ เออได้โบกมึงเราเริ่มอารมณ์ดีฉัน เริ่มอยากงูคนจักหน่อยนะ ไปเห็นแต่หน้าเก่าๆเนาะ แต่มันแล้วก็เท่านั้นล่ะของเห็นคู่มือ หันไปทางอื่นกับพ่อเป็นอาหารหูอาหารตาซื่อๆหรอก ไม่ได้ไปจับไปบ่ายเขาตัวแม่ว่ามาหาขึ้น ไปกินเบิ้งทื่อๆเนี่ยมันไม่หนังเกิดขึ้นเนาะ เออเขาก็นั่งหนานั่งหนาเขาก็กิ้วไปแต่ตัว เออมันก็ไข่คือได้ หมดแล้วเหรอคะกูอ้าว ว่าอยาก เออหมดมาแล้วก็วิ่งหาย หาอีกก็หวานว่าวิ่งหายแต่มึงแดกเข้าไปก็พันละ เมาแล้วมึงเก็บไว้แก้ว่าฉันยังดาว จ้าผู้ใดที่อยากกินว่ากินก็ว่า เออหากกินก็ทั้งคุณ ขอโทษค่ะว่าท่านขอโทษพ่อแม่เราชีวิตนะ โอ้ยมาหวานค่ะหวานนะมันก็เป็นตะกิ๊กใจรู้ได้พอหวาน ขอโทษค่ะมาจากวิ่งเต็มแก้ม เมื่อแต่ก็ชอบเฮ้าเลยเมื่อแต่ก็มาวิ่ง โอ้น้องถ้าอ่อนเลยเขาว่า โอ้ว่าอยากค่ะ มาหาให้ร้องไปร้องเบิ่งเด้อ มาพ่อเราเริ่มที่งามแล้ว ว่าบอกแล้วจะพาไปทั่วที่ทั่วแดนไปแล้วว่าไปจังที่แล้วว่าไปจังหลายนางว่า ถ้าพ่อเด็กมันเขียนนะแม่ เอ้าบอกเข้าชุดชุดเก่าจังเลยไปออกชุดแปด เอ้ามาเป็นจังที่ชุดได้แบบไหน ว่ามือว่าที่ถือแกถือตั้งใจหรือได้ เออเออดูว่าว่าไรแบบว่ากินเราเมื่อหนังว่าที่ถือเกตว่ากินเราว่าเมาสุราเลยไปค้นหูผู้ดีได้ก็
จ้า
แต่หูจักหรือหรอกว่าราชการก็ได้ แต่ถ้าลูกรักก็ตายเมื่อคืนเท่านั้นพวก ไปงานนี้พอมวนมันหรอว่าค่ะ มันกินอยู่ในหันมากับมวนเนาะ อาหารหูอาหารตามันก็หลายเนาะ บ่เท่งเลย มากินก็บ้านนากระบูจมกระจม แก้วบอกเอาแก้วมาบ่มีแขน มึงยางมาว่าไรคือขามึง กินแล้วแล้วนะบอกเก็บแล้วแก้วนะมึงไปร่างเด้อกูว่าได้กินน้ำมึงแล้วคุณ คือร่างเราเกี่ยวแค่เป็นห้า เออว่าแต่ของว่ากินว่าเก็บ มันทางเป็น หัวเดี๋ยวมึงที่ลิ้นให้เขากับว่าลิ้นมึงมามองกูแล้วว่าฉัน มึงเหมือนเขาไหนแล้วว่าฉันยังว่าอีก ไอ้ คือแค่กับว่าถือจังถือคนจมอยู่จังหาก มันบ่หนาเลยเนาะคนเฮาก็ได้ อืมถ้าพ่อเขาหลอยออกไปอยู่ข้างนอก เออว่าหนาดูแล้วผู้หายแล้วว่าอะไรนั้นโจงเก่งอีกต่างหาก มองแต่พอว่าเอาลูกเอาเมียมาแบบนายเนาะ ป๋าเจ้าเอกเอ้ย จังชัน เอาอีพอเมามากคือบอก อีนั่งก็กว่าบานนี่นะกูจะไม่ให้เรากินให้กินบานนี่ละว่าชัน มาทางว่าจังชันอีทองเออพอกะว่าเด่นคือคือนางหลังขวดที่ท้องมาเป็นจังที
อืมสองแล้วบ่ปู
มาทาง เออมาทางบอกคนทีมกัน ว่าเป็นจังชัน จ้าหอยขวดที่สามสิให้จังไดวะ เขาจะได้ท้องจังได
อืมสองแล้วนะ
ได้ท้องเราได้ ป้าคือเขา ได้ได้ท้องขวดกับพ่อแห้งแล้วบ่า มาแช่ไปหนาเธอไม่ที่พ่ออยู่บ่บอกชักเอ๋
เดี๋ยวไปซื้อมาเตือนอีกปู
ท้องไถยังวะ ท้องไถคือได้เพิ่มจักเก่า
โอ้
คักแน่
สองเก้า
ได้ท้องเราได้ บักเสียเอกว่าเพิ่มหกกับเพิ่มเก้าแล้วบักเสียเอกแล้ว
อืมครับ
บ่พ่อหรอกคือว่าน่ะ
ครับจังไปฟังภาคสองต่อนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะบูชาพระสังกระจายนะครับโทรมาเบอร์ด้านล่างของเสียงเสี่ยเอกนะครับเด้อ ครับผมขอบพระคุณครับผมไปชมภาคต่อไปกันนะครับเด้อรอนิดนึงนะครับผม